เห็นไหม พอเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะทาเนย ทาแค่บางๆพอนะไม่ต้องให้เยอะไม่ต้องให้เยิ้ม อ่ะนี่หยอดธรรมดานะธรรมดาผมก็จะหยอด เหมือนเดิม ก่อนหยอดทุกครั้ง คน และเมื่อกี้เนี่ยเราหยอดเขย่าใช่ป่ะเขย่าเขย่าเนี่ยมันเต็มพอดีแต่อันนี้คือแบบธรรมดา เราหยอดเพียงแค่หนึ่งส่วนสี่แค่นี้ เห็นไหมเหลือขอบนิดนึงเหลือขอบไว้เพื่อที่หยอดตัวหน้าถ้าหยอดเต็มพอดีเลยปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีเนื้อที่ให้เราหยอดตัวหน้า แค่นี้พอไหม แค่นี้พอ แค่นี้พอไหม ถ้าแค่นี้เนี่ยอย่างแค่นี้ น้อยไป น้อยไป แค่นี้พอ อย่าให้ล้นอย่าให้เต็มพอดี แค่นี้พอ เห็นไหมแค่นี้ แค่นี้พอ เราจะหยอดแถวไหนก่อนได้นะรอบในก่อนก็ได้รอบนอกก่อนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะ เห็นไหมความร้อนของการธรรมดาเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องกำหนดมากมายเพราะว่ามันไม่เหมือนตอนเขย่าเขย่าความร้อนนี่ต้องต้องกะให้ได้อะ เห็นไหม แค่นี้พอ อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็หยอดตัวหน้า ตามมันทีนะ ถ้าหยอดช้าเนี่ยมันจะกลายเป็นสองชั้น ถ้าเต็มพอดีแบบนี้ เห็นไหม ถ้าเต็มพอดีอย่าให้ล้น เพราะถ้าล้นเนี่ยตัวหน้ามีน้ำตาลทรายอยู่เดี๋ยวมันจะไหม้ เห็นไหมแค่นี้พอ เห็นไหมเพราะว่าเราเหลือเนื้อที่เอาไว้แล้ว เหลือเนื้อที่เอาไว้หยอดตัวหน้าแล้ว เห็นไหม นี่ บีบปล่อยบีบปล่อยแค่นี้พอ อ่ะเห็นไหมแค่นี้พอ อ่ะทีนี้อยากได้หน้าอะไรเมื่อกี้อยากได้หน้าอะไรไป อ้าวอันนี้เราข้าวโพดใช่ไหมนี่ข้าวโพดนะ ข้าวโพดเวลาใส่เนี่ยให้ใส่แค่นี้พอ